ยังลังเลกลัวว่าถ้าออกไปข้างนอกแล้วควบคุมสิ่งมีชีวิตประหลาดไม่ได้ จะเป็นอันตรายต่อคนบริสุทธิ์ หลังจากที่ทัตยาน่าพยายามโน้มน้าวซ้ำแล้วซ้ำเล่า คอสยาจึงยอมหนีไปด้วย ไม่นานพันเอกเซมิราดอฟก็พบว่าพวกเขาหลบหนี จึงสั่งให้ทหารล้อมพวกเขาไว้ทันที หยุดอย่าขยับ ในตอนนั้นแพทย์กำลังแอบรายงานการกระทำทั้งหมดของพันเอกเซมิราดอฟไปยังผู้บังคับบัญชาภายนอก และพันเอกเซมิราดอฟก็ไม่ลังเลที่จะสังหารแพทย์ทันที ในขณะนั้นคอสยาเห็นว่าไม่สามารถหลบหนีออกไปได้ จึงขอให้ทัตยาน่าให้ฮอร์โมนผสมกับเขา คอสยาฉีดฮอร์โมนทั้งหมดเข้าไปในร่างกาย ไม่นานดวงตาของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีดำ สิ่งมีชีวิตประหลาดค่อยๆคลานออกมาจากความมืด ด้วยความโกรธแค้น มันโจมตีทหารจำนวนมากอย่างรวดเร็ว